ตอนนี้ผมยังไม่เห็นประโยชน์ของการคลิกซ้ายเลยนะ ผมคิดว่าคลิกขวาโคตรดี แต่คลิกซ้ายแทบไม่ได้ค่อยได้ใช้เลย ไม่รู้มันจะได้ใช้ตอนไหนนะ คลิกซ้าย แต่โคตรไร้ประโยชน์ รู้สึกว่าคลิกขวามีประโยชน์สุดแล้ว คือแบบ มาสแกน area รอบๆได้ดีกว่าคลิกซ้ายอะแล้วคลิกซ้ายมีไว้ทำอะไรวะ รู้สึกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อุ้ย ก็แกวัดไม่นี่ต้องชม YouTube กันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Lidar.exe ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมไปเจอมาใน itch.io อีกเช่นเคยนะฮะ โดยตอนแรกเนี่ยก็ไม่ค่อยได้สนใจหรอกนะเกมเนี่ย เห็นว่ามันเป็นแบบติดแท็ก popular ในหมวดเกม horror ไง ก็เลยแบบอยากลองดูสักหน่อยลองเปิดใจก็เลยลองเข้าไปส่องดูมานิดหน่อยนะ แต่ก็พบว่าเกมแม่งน่าสนใจแบบมากๆแบบโคตรน่าสนใจเลย คือแบบสิ่งที่ทำให้ผมแบบสะดุดตากับเกมนี้สุดก็คือเรื่อง gameplay เว้ยเพราะผมลงไปส่อง gameplay ของเกมเนี้ยคือแบบมันแบบโคตรแปลกใหม่คือแบบในชีวิตเนี่ยผมไม่เคยเจอเกมแบบนี้มาก่อนเลยคือแบบมันแปลกมากๆเลยอะนะเดี๋ยวเรื่อง gameplay ผมจะเอาไปอธิบายอีกทีละกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงบทนำของเกมนี้ก่อนเลยดีกว่านะ โดยบทนำของเกมก็จะประมาณว่า เหมือนเราจะเป็นคนคนหนึ่งที่เหมือนจะตื่นมาอยู่ในสถานที่หนึ่ง ซึ่งมันเต็มไปด้วยความมืด เรามองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืดที่อยู่รอบตัวเรา แต่เหมือนว่าเราจะมีเครื่องสแกนที่มันเป็นเครื่องสแกนประหลาดๆที่สามารถสแกนให้เห็นพื้นที่ที่อยู่ในความมืดได้เดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนอะนะ โดยหลังจากนั้นเราก็เริ่มออกเดินทางเพื่อที่หวังว่าเราจะสามารถออกจากที่มืดๆแห่งนี้ได้ ก็นี่ก็เป็นบทนำ process ของเกมนะครับ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะฮะ เหมือนตอนนี้นะครับเราจะอยู่ในสถานที่หนึ่งนะที่มันแบบมืดและแบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะ เอ๊ะเหมือนเขาได้บอกให้เรากดสแกนได้นะ ไหนลองกดดูสิ โอ้ กดสแกนแล้วมันเป็นพื้นที่เล็กๆอะงงอะ แล้วเหมือนว่าให้คลิกเมาส์ขวาค้างเหรอหรือว่าคลิก cursor ตรงนี้เหรอ นี่เหรอ เอ้าไม่ใช่เอ้า เฮ้ยนี่อะไรอะ ทำไมมันสแกนเป็นแบบนี้อะ เมื่อกี้ผมคลิกขวานะครับผมนะเดี๋ยวผมลองคลิกอีกทีดิคลิกขวา อู้เหมือนคลิกขวาเนี่ยจะเป็นสแกนแบบ area แบบใหญ่ๆเลยแหละนะ แล้วอันนี้คือยังไงอะ อ๋อฮะอ๋อเหมือนต้องเลือก scroll เมาส์ลูกกลิ้งนะ มันทำแบบเหมือนจะทำให้มันแบบยังไงเนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวผมลองเลือกดูก่อนดิ อ๋อนี่ไงคุณเห็นปะมันจะมีตัวเลขอะตรงเครื่องเห็นปะเหมือนว่าถ้าเกิดเราเลื่อน scroll เมาส์ลงเนี่ยตัวเลขมันก็จะแบบเล็กลงนะไม่ใช่ดิตัวเลขมันก็จะน้อยลงแต่เวลาเรากดคลิกซ้ายเนี่ยมันก็จะแบบแค่เนี้ยแต่ถ้าเกิดเราเลื่อน scroll เมาส์ใหญ่ๆเลยอะนะ สักประมาณนี้เห็นปะพื้นที่มันจะใหญ่ขึ้นนะแต่ความละเอียดก็จะน้อยลงแต่ถ้าเกิดเราคลิกขวาเนี่ยมันก็จะสแกนเป็น area แบบนี้เลยนะ โว้วสวยมาก สวยมากเลยอะผมชอบเกมนี้มากคือแบบมันสวยนะ แต่มันก็ลายตาเหมือนกันเลยนะ ดูไปนานแล้วก็รู้สึกลายตาเหมือนกัน แต่มันก็น่ากลัวด้วยนะคุณดูสิคือแบบ คุณแบบถ้าเกิดคุณแบบเป็นคนเนี้ยที่แบบอยู่ดีๆคุณก็โผล่มาในสถานที่ที่หนึ่งที่แบบมืดหมดเลยอะแล้วคุณมีแค่เครื่องสแกนโง่ๆเนี่ยคือแบบแค่อยู่ในที่มืดมันก็น่ากลัวมากเลยนะ อือฮึ โอเค ตรงนี้สแกนได้ แล้วเราต้องไปตรงไหนต่อตรงนี้เหมือนจะเป็นทางตันนะ แล้วตรงนี้ อือฮึไหนลองคลิกดู อุ้ย เสียงในฉากมันก็หลอนนะทั้งมืดทั้งมีเสียงเอฟเฟกต์สาวประกอบหลอนๆแบบนี้ผมกลัวนะเนี่ย โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นประโยชน์ของการคลิกซ้ายเลยนะผมคิดว่าคลิกขวาโคตรดีแต่คลิกซ้ายแทบไม่ได้ค่อยได้ใช้เลย ไม่รู้มันจะได้ใช้ตอนไหนนะคลิกซ้ายแต่โคตรไร้ประโยชน์รู้สึกว่าคลิกขวามีประโยชน์สุดแล้ว คือแบบ มาสแกน area รอบๆได้ดีกว่าคลิกซ้ายอะแล้วคลิกซ้ายมีไว้ทำอะไรวะรู้สึกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อุ้ย เฮ้อเฮ้อ เอ้า อุ้ย คืออะไรอะ มันคืออะไรอะ ผมตกใจหมดเลยนะ มันเป็นแบบพอผมสแกนปุ๊บมันเป็นรูปคนขึ้นมาแล้วมันก็มีเอฟเฟกต์แปลกๆอะ มันคืออะไรอะและทางเก่าเราก็แบบ เอ้า อ๋อทางเก่ายังอยู่แต่แค่เหมือนจุดมันถูกลบออกไปแหละนะจุดสีส้มอะแล้วเปลี่ยนเป็นจุดสีขาวแทน น่ากลัวผมขนลุกเลยเว้ยโคตรน่ากลัวเมื่อกี้เนี่ย และเหมือนตรงนี้จะมีสีแดงเป็นข้อความอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่าฮะผมคิดว่านี่น่าจะเป็นประโยชน์ของคลิกซ้ายหรือเปล่าแบบเอาไว้เน้นแบบเน้นจุดอะ เน้นจุดข้อความบางอย่างที่เราต้องการหานะ เหมือนจะเป็นข้อความเฮลนะ จะเฮลยังไงอะ จะช่วยนายยังไงล่ะเพื่อนเขาคนนี้หรือเปล่าที่ผมมาตอนแรกอะที่ผมมาให้เราตกใจอะเขาต้องการความช่วยเหลือเราจะช่วยเหลือยังไงล่ะเพื่อน นายจะช่วยเหลือนายยังไงนายน่ากลัวมากเลยนะ มาพูดดีๆกันก็ได้ไม่เห็นต้อง jump scare แบบนี้เลยไม่อยากช่วยนะเนี่ย jump scare แบบนี้ โอ้เหมือนทางนี้จะเป็นทางไปต่อแล้วนะเห็นปะ อ้อประโยชน์ของคลิกซ้ายอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้สแกน area ที่แบบว่าเราไม่รู้ว่ามันลึกขนาดไหนอะอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมสแกนไปปุ๊บผมไม่รู้ว่ามันลึกขนาดไหนไงแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมกดคลิกซ้ายอะคือแบบคลิกซ้ายมันจะสแกนได้ไกลกว่าคลิกขวามากๆเลยแหละนะแต่คลิกขวาแบบมันเป็นแบบเน้นระยะใกล้อะเน้นแบบหาพื้นที่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยเน้นสแกน area ใหญ่ๆเน้นสแกน area ใหญ่ๆแต่มันไม่เน้นเจาะจงไงมันแบบ มันเก็บรายละเอียดได้ไม่ค่อยดีอะนะคลิกซ้ายมันจะเก็บรายละเอียดดีกว่าแต่ area มันน้อย area ในการใช้สแกนอะประมาณนั้นนะ โอ้ เราต้องไปต่อแล้วสินะ อ่าฮะผมรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ในสักที่เหมือนโรงแรมนะผมคิดว่ามันเหมือนโรงแรมอะในสถานที่เราอยู่ตอนเนี้ยและเสียงแม่งโคตรดังอะผมกลัวมากเสียงเกมนี้โคตรดังเลยผมแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไงเป็นคนอีกแล้วอะ <laughs> น่ากลัว นี่กดสแกนทิ้งไปเลยนี่กดสแกนให้รูปคนมันหายไปเลยน่ากลัว อือฮึตรงนี้เหมือนจะมีอะไรสีแดงอีกแล้วนะลองสแกนดูดิ เป็นนาบึ้งนาบึ้งจะสื่อว่ายังไงเนี่ย ลองสแกนอีกทีดิเหมือนจะมีอะไรหรือเปล่าเอ๊ะ ตรงนี้มีเหมือนตัวอะไรสักอย่างเหมือนเป็ดปะไม่ก็ห่านอะ ไม่เป็ดก็ห่านนะดูดิ โอเค ตอนนี้เหมือนจะมีทางแยกสองทางเป็นทางนู้น ทางนู้นแล้วก็ทางนี้เป็นทางขึ้นไปทางบันไดอะนะไปทางไหนก่อนดีเลยไปทางไหนก่อนดี ตอนนี้ถ้าเกิดผมพูดลงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะผมกลัวจริงๆนะเกมเนี้ยตอนเราไปข้างบนกันก่อนดีกว่านะ สแกนดูดิ โอ้ฮะเหมือนจะไม่มีอะไรละมั้ง เฮ้ยตอนนี้เหมือนจะมีข้อความเสียงแดงด้วยเป็นข้อความอะไรเอ่ย อ่ะฮะเป็นรหัส ห้าเอาไม่ใช่ดิ7128เป็นรหัสอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ผมไม่แน่ใจอะแต่จำไว้ก่อนกัน7128ตรงนี้เหมือนจะมีห้อง สแกนไว้ก่อน สแกนไปด้วย ลายตามากๆตรงนี้ก็เหมือนจะมีห้อง มีห้อง อืม โอเคเหมือนจะเป็นห้องของห้องเชื่อมกันใช่ไหมโอเค เราจะบทแล้วเราได้รหัส1728ไม่รู้ไม่ใช่ดิ7128โอ้ เราได้รหัสก็ไม่รู้ไปทำอะไรนะเหมือนตรงนี้จะมีจุดแปลกๆและจุดสีเขียวๆอะ เอ๊ะแล้วก็เหมือนมีอะไรสักอย่างด้วยเป็นแป้นพิมพ์กดรหัสอะ เหมือนจะเป็นแป้นพิมพ์กดรหัสนะผมต้องสแกนพื้นที่ก่อน ไม่มีตัวอะไรนะผมขนลุกจริงนะเว้ยเล่นเกมเนี้ย ผมไม่สแกนแล้วกันไอห้องที่คิดว่าไม่น่าใช่ลองกดรหัสกันก่อนเลยดีกว่า รหัสมันต้องกดยังไงนะถ้าเกิดเรียงก็จะเป็นอันเนี้ยเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณนี้แหละมั้ง รหัสที่เราได้ก็คือ7128ใช่ไหมก็ต้องเป็นอันนี้7เอ๊ะ ต้องกด E เหรอ กด E ป่ะเออใช่7 1 2แล้วก็8ใช่ไหม อุ้ยใช่ ปะ เปิดประตู อืม อ๋อฮะโอ้โหอย่างมืดเลยพอออกมาจากตรงนั้นแล้วเราต้องคลิกขวาคลิกขวาเออคลิกขวา เอ๊ะ ทำไมคลิกขวาสแกนได้แค่นี้อ่ะ อู้ เหมือนประตูตรงนี้จะเป็นประตูทางที่เราออกมาเลยนะ เหมือนเราจะออกมาสักที่ที่หนึ่งเหมือนรู้สึกว่ามันกว้างๆมากเลย อย่างกว้างอ่ะดูดิ โอ้โห พื้นที่อย่างกว้างผมสแกนทั่วๆก่อนเลยนะ ดูดิอย่างกว้างอ่ะพื้นที่เราอยู่ตอนนี้ โอ้โหเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย โอ้โห พื้นที่ กว้างมากเลยผมไม่รู้ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วต้องไปตรงไหน เดี๋ยวไปมั่วๆก่อนแล้วกันนะแล้วก็สแกนไปเรื่อยๆหวังว่าภาวนาว่าแบบระหว่างเดินสแกนเนี่ยจะไม่เจอไอ้คน jump scare นะผมว่ามันต้องเจอแน่แหละอย่างน้อยมันต้องเจอแหละสักครั้ง แต่ไม่รู้มันจะโผล่มาตอนไหนไงอ่ะคืนนี้เราไม่รู้เลยนะว่ามันจะโผล่มาตอนไหนอ่ะ คือแบบจะให้เตรียมใจทุกครั้งที่เรากดสแกนมันก็ไม่ได้ปะเราต้องกดสแกนอยู่บ่อยๆอยู่แล้วอ่ะและเสียงอย่างดังเลยแถวเนี้ย เหมือนทางนี้จะเป็นทางตัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยไปไปไป <laughs> กลัวอะ กลัวน่ากลัวเลยอะแล้วเมื่อกี้ทางเมื่อกี้เหนื่อยจะตันนะผมต้องไปทางอื่นนะจากสภาพแล้ว โอเคเราไปทางนี้นะลองไปดู เหมือนทางนี้จะเชื่อมกันนะตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นทางแยกไปสองทางคนละทางกันแต่สรุปไม่ใช่นะเป็นทางเดียวกันแต่มันมีเสาวงกลมกั้น อ่าฮะ พูดตรงๆนะผมไม่ค่อยได้ใช้คลิกซ้ายเลยวะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคลิกซ้ายเริ่มไร้ประโยชน์อีกครั้งแล้วตอนแรกๆคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันไร้ประโยชน์อีกครั้ง ตรงนี้ก็มีทางไปต่อไปตรงนี้อีกอ๋อฮะ ตอนนี้โอ้โหตรงนี้มันอันนั้นนี่หว่าตรงนี้มันตันถ้าไม่ตันมันก็มาตรงนี้ได้แต่ทำไมมันตันวะไม่เข้าใจ เนี่ยมันตันเห็นปะ เหมือนว่าเวลาผมเพิ่งสังเกตว่าเหมือนตรงที่เราสแกนเนี่ยเราจะสามารถมองทะลุได้นะจริงด้วย อุ้ย เหมือนตรงนี้จะเป็นสวนหย่อมนะ มีทางแยกไปทางนู้นน่ะกลับไปทางเนี้ยผมไปทางไหนดีอะไปสวนหย่อมก่อนแล้วกัน เหมือนจะเป็นที่ไปสวนแหละผมคิดว่าน่าจะใช่น่าจะเป็นสวนอุ้ยอีกแล้ว อีกแล้วไปไปไปเหมือนตรงเนี้ย เหมือนน่าจะเป็นสวนอะไรสักอย่างหนึ่งและตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่เก็บหรือแบบเป็นบ้านหลังเล็กๆมันก็ไม่เล็กอ่ะเหมือนเป็นที่เอาไว้เก็บของหรือมันอาจจะเป็นบ้านคนเลยก็ได้มั้ง ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้แหละอันนี้อาจจะเป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์อะตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะอยู่ในสวนสักที่หนึ่งอะเป็นสวนที่แบบใหญ่มากๆน่าจะเป็นสวนแหละนะผมคิดว่าน่าจะใช่ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางตันผมคิดว่าอย่างนั้น อย่างนั้นไปอีกทางหนึ่งดีกว่าก็คือทางนี้ ทางนี้ใช่ไหม ใช่เลยใช่เลยเราไปเลยแล้วกัน อืม นี่น่ากลัว <laughs> ไม่อยากเดินไปต่อเลยแต่เราก็ต้องเดินไปไม่อย่างนั้นเกมมันก็ไม่จบ แล้วเสียงเอฟเฟกต์แม่งยังหลอนนะบอกเลย เสียงเอฟเฟกต์หลอนมาก สแกนมาใช้บ้างนะคลิกซ้ายไม่ค่อยได้ใช้เลยใช้ให้คุ้มซะหน่อย ตรงนี้ก็ตันเอาของเราไปตรงนี้ต่อ เราไปตรงนี้ต่อแหละ กดสแกนที่ซ้าย เอ๊ะพื้นสีเขียว ปกติที่สีเขียวมันเป็นประตูปิดใช่ไหมมันจะสื่ออะไรอะ มันจะสื่อว่ามันเป็นทางที่ถูกต้องหรือมันจะสื่อเป็นแค่แบบเราอยู่ในป่าตอนนี้เราเดินอยู่ในเขตป่าแล้วเพราะมันเป็นสีเขียวไงอาจจะสื่อแบบว่าเราเดินอยู่ในเขตป่าแล้วก็ได้แล้วมั้ง อาจจะใช่ สแกนไปก่อน น่าใช่แหละเห็นไหมโอเคเหมือนสีเขียวตรงเนี้ยจะสื่อว่าตอนนี้เราอยู่ในป่าแล้วนะเพราะตอนนี้เห็นป่ะมันมีต้นไม้เนี่ยต้นไม้ที่แบบตายแล้วเต็มหมดเลยนะ โอ้ นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ยมีแต่ความมืดแล้วก็ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ แล้วเราก็ต้องเดินอยู่ในป่าอย่างนี้นะไปเรื่อยๆเหรอ คือตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่มีจุดหมายปลายทางด้วยซ้ำอ่ะ โคตรแย่อะ มันไม่มีจุดหมายเลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะจบเกมนี้ได้ยังไงอ่ะ อีกนานไหมที่เราจะจบเกมนี้ผมกลัวมากๆผมแบบขนลุกไปหมดเลยเว้ยทั้งตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอไอ้โดนไอ้วิญญาณอันนั้นอีกเมื่อไหร่อ่ะ โคตรน่ากลัวสแกนไว้ก่อนนะ ตรงนี้จะเป็นกำแพงแล้วอ่ะ จะเป็นกำแพงกั้นแล้วอ่ะ ยังไงเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ รอยเสียงแดง เหมือนเป็นรอยเท้าตัวอะไรสักอย่างไม่น่าใช่คนแน่ๆรอยใหญ่ขนาดนี้ แล้ว มันเข้าไปทางนั้น ที่มันเหมือนรูปทางเหมือนท่อเลยล่ะ เราต้องไปใช่ไหมเอาลองไปดูเอ๊ะ รอยเท้ามันสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็สแกนต่อไปแล้วข้างหน้ามันไม่มีทางให้ไปอ่ะ มันไม่มีทางอ่ะในสแกนไปแล้วอ่ะ เนี่ยสแกนคลิกขวาแล้วอ่ะ เราต้องลงไปจริงเหรอ แต่ว่าทำไมอ่ะ ลองเดินไปดู อ้าวไฟมันมืดอย่างเงี้ย ตัวอะไรอ่ะ <laughs> โคตรหลอนนะเกมนี้โอ้โหแบบ หืม โคตรน่ากลัวเลยเฉพาะฉากสุดท้ายอ่ะแม่งยังหลอนนะโอ้โห เกมนี้น่ากลัวมากโอ้โหทั้ง gameplay ที่แปลกใหม่แล้วก็โคตรน่ากลัวที่น่ากลัวอย่างแรกสำหรับเกมนี้ก็คือไอ้เงาคนอ่ะ ที่มันน่ากลัวเพราะว่าอะไรรู้ไหม ที่มันน่ากลัวก็เพราะว่าเราไม่รู้เลยเว้ยว่ามันจะโผล่มาตอนไหนคือแบบผมคิดว่าถ้าเกิดคนเล่นเกมเนี้ยจะไม่ค่อยได้เตรียมใจหรอกว่ามันจะโผล่มาตอนไหนไอ้เงาคนอ่ะเพราะว่าเราต้องกดสแกนไงจะให้เราแบบเตรียมใจทุกครั้งที่กดสแกนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมพอเราต้องกดสแกนบ่อยอยู่แล้วอะเราก็ไม่ค่อยได้เตรียมใจว่าไอ้นั่นจะโผล่มาเมื่อไหร่แล้วเราก็ไม่รู้เลยเว้ยมันจะโผล่มาเมื่อไหร่มันเลยโคตรน่ากลัว ผมบอกเลยนะเว้ยฉากสุดท้ายมันก็น่ากลัวนะแต่ไม่น่ากลัวเท่าเงาคนว่ะ ผมคิดว่าเงาคนน่ากลัวสุดเพราะเราไม่รู้มันจะโผล่มาตอนไหน แต่ฉากสุดท้ายที่โดน jump scare นั้นอะคือแบบเราอาจจะรู้ไงเราอาจจะเดาได้แล้วว่าอาจจะมี jump scare ใช่ปะล่ะเพราะว่ามันสิ้นสุดทางไปแล้วอะก็พอแบบเตรียมใจได้แต่ไอ้คนอะไอ้เงาคนนั้นเตรียมใจไม่ได้เลยเว้ยคือแบบจะโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้อะโคตรน่ากลัวเลยอะ น่ากลัวจริงนะในเกมเนี้ย ผมแบบขนลุกเลยอะผมแบบอยากเปิดกล้องให้ดูมากกว่าตอนนี้ผมขนลุกมากครับก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับผมนะที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมาขาวตัวนี้ด้วยนะครับผมนะ น่ากลัวมากเลยอะโคตรน่ากลัว ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ